นี่แหละฮะ วันนี้มาเยือนหาดใหญ่ โอ้โห นี่ไง Energy Energy พลังถล่มทลาย นะฮะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวให้พี่อลันทำการ introduce เลย Let's go เป็นไงวันนี้ เน็ก เนี่ย
เมื่อกี้นอกจากจะตกใจเสียงเบียร์ผมตกใจเสียงพี่ท็อปมากกว่า
ครับ วันนี้พี่ก็รู้สึกว่าคือพลังงานของ บี เอส ที่หาดใหญ่มันส่งมาถึงพี่ พลังงานของพี่ก็เลยมากขึ้น
รับรู้รับรู้
เออ และเชื่อว่า member ทั้งสองคนวันนี้เนี่ยพลังงานล้นเหลือแน่นอนนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยหลังเวทีเขามีการเตรียมตัวการแนะนำตัวแบบภาษาใต้มาแล้ว อ่า อยากฟังไหม คือซ้อมกันหนักซ้อมเป็นชั่วโมง ซ้อมยิ่งกว่าซ้อมเต้นนะฮะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เรียงกันไปเลยแล้วกันเนาะพี่อลันเนาะ
เริ่มเริ่มที่พี่ท็อปก่อน เอาเริ่มที่พี่ท็อปก่อน
เฮ้ย
เริ่มที่พี่เหรอ
ได้
ใช่
ยังไม่มีใครสอนพี่เลย
เอา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พิมพ์สอนเป็นหนุ่มใต้ที่แท้จริง
อ่า
อ่ะสมมติว่าพี่บอกว่า วันนี้ บี เอส น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะต้องยังไง
วันนี้วันนี้บีอัสน่ารักมากหมามากมากมาก
เฮ้ยถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ย
วันนี้
เออ
ถูกปะเนี่ย
บีอัสนะน่ารักมากมาก
อ่าฮะขอบคุณมากๆเลยที่มากันวันนี้อ่ะ
ขอบ ขอบคุณมากมากนะ
อันนี้หนุ่มใต้จริงปะเนี่ย
ได้จริงไหมเนี่ย
หนุ่มใต้จริงปะเนี่ย
คือว่า ก็
ถูกปะเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
เราเป็นหนุ่มแสงทองไม่ใช่เหรอ
แสงทองวิทยา
เออเราหนุ่มแสงทองวิทยามนะ
พอพอต้องพูดจริงๆมันเขินพูดไม่ค่อยได้อ่าไหนพี่พี่ท็อปลองโดนสด
อ่า วันนี้ขอบคุณ <laughs> เขาเริ่มขำกันแล้วเนี่ย
ถ้าขำแปลว่านี่ไงน่ารักน่าดู
แปลออกแปลว่าน่ารักเออวันนี้ขอบคุณ
เออ
บี เอส
เฮ้ยถูกนะ
ทุกคนที่มา
เออ
น่าฮักขนาดเออ
เออ เออ
อะไรวะ
ขนาดไม่น่าใช่
ไม่หรอกไม่รู้
ขนาดน่าจะน่าจะเหนือ
อันนี้คือผิดพลาดผิดไปหมดนะเอามาดูที่น้องๆซ้อมกันมาดีกว่านะ
นั่น
เดี๋ยวเริ่มจาก leader ของเรา
อ่าขอผมก่อนครับ ข้อผมก่อน
ได้
ใช่ปะใช่ปะ
เออ
อ่าอันไหนอันไหนอันไหน
ผม อุ้ยตื่นเต้นโอเค ผีสาวเฮ้อ
เออ
เออ
วันนี้งามนะ งามว่าวันไหนๆอีกนะครับ
เออ เออ
สวัสดีครับอลันครับ
อลัน คือเมื่อกี้บอกว่าพี่สาววันนี้สวยกว่าวันไหนๆอีกนะโอ้ตาย
ใช่ครับ
เออแหม
แล้ว
เป็นไงพิมพ์พอได้ปะ
ได้อยู่ได้กว่าพี่อีก
เออ แต่ขนาดเป็น leader อายุเยอะสุดยังมีพี่สาวเยอะอีก แต่จริงวันนี้น้องสาวก็มาเหมือนกัน
อ่า
น้องสาวก็มามากมายนะ มีหลายเพศหลายวัย
ครับผม
นะครับผมอ่ะน้อง
น้องบ่าวก็มาเหมือนกันครับ
น้องบ่าวก็มา น้องบ่าวลามินยามาลก็มา ไม่มาไม่มา
คนละคนละ
อ่ะน้องมาครับ
ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจริง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ยิ้มให้แล่ได้ไหม
เออ
สวัสดีครับมาร์คคริสครั
เย้
บ
ยิ้มให้แลได้ไหมนี่คือยิ้มให้ยิ้มให้กันหน่อยได้ไหม
ยิ้มยิ้มให้ดูหน่อย
ยิ้มให้ดู
อ่า
ได้ไหม
ยิ้มให้ดู
อ่ะอ่ะไหนพี่อาร์ยิ้มให้มาคริสหน่อย
ยิ้มเออ
ดีมากดีมาก
เอายิ้ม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 
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งดีนะฮะมาครับ เค พี
ผม ผมมีคำถามอ่า
เออ เออ
วันนี้อยากให้ผมเป็นพี่บ่าวหรือน้องบ่าว
เออ อะไรนะ
พี่บ่าว
น้องบ่าว
อ่ะอ่ะ ทีมทีมพี่บ่าวขอเสียงหน่อย
เฮ้ยดังนะ ดังนะดังนะ
พี่เบ้า
ว่าพื้นทีมน้องบ่าวขอเสียงหน่อย
เออ
เบ้า
เรียกว่าเลือกกันไม่ถูกเลือกกันไม่ถูก
น้องบ่าว น้องบ่าว
เรียกกันไม่ถูกเลย
น้องบ่าวน้องบ่าว
เป็นอะไรก็ได้ขอเป็นคนดีก็พอครับพี่
ถูกต้องถูกต้องนะไม่ว่าจะเป็นพี่บ่าวหรือน้องบ่าว
แนะนำตัวครับแนะนำตัว
อ๋ออ๋อสวัสดีครับคุณพลนะคร
คุณพล
ับ
เฮ้ยคุณพลมาดีว่ะพี่คุณพลมาดีว่ะ อันนี้ผมซ้อมมาดีอ่ะมาที่คนต่อมา
ครับ
คุณซ้อมมาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณซ้อมมาเยอะนะ
ผีเศร้าครับ
เออ
น้องบ่าวคิดถึงผีเศร้าย่างแรงเลยนี่
เออ
ไม่ได้ยินเสียงผีเศร้าแล้วมันเงาหูนี่แต่ว่า
เออ เออ เออคิดถึงอย่างแรง
วันดีครับฮาดครับ
เออ อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงพี่สาวแล้วมันเหงาหู
เฮ้ยพี่อาร์ตดีว่ะดี
อ่าไม่ได้ยินเสียงพี่สาวแล้วมันเงาโอ้โห
เออดีว่ะ
แต่วันนี้ได้ยินกันตลอดสองชั่วโมงเต็มนี้แน่นอน
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
มาแล้ว
เออ
คนนี้ก็หนุ่มใต้ที่แท้จริงฮะ
เกาหลีใต้ครับ
เกาหลีใต้ครับมาแล้ว
ของคนนี้เด็ดคนนี้เด็ด
เออ คนนี้เด็ดหลายภาษา multi language
คนนี้เด็ดคนนี้เด็ด
พี่สาวงามนัด
เออ
สวยเหมือนเรือพระเลย อย่างได้อย่างได้
อย่างไรล่ะครับ
สวัสดีครับผมคนใต้จริงใจเกาหลีใต้จินวูครับ
ถูกต้องทุกอย่างทุกอย่างมันอยู่ที่ความมั่นใจใช่ไหมพี่จิน
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดออกมาอย่างมั่นใจแล้วเราสื่อสารไปตามนั้น
เอาเสียงสู้ก่อนเอาเสียงดังสู้ก่อน
เออ มันก็เป็นหนุ่มใต้ที่จริงใจได้นะฮะอ่าคนต่อมา เฮ้ยซ้อมซ้อม rhythm
ซ้อมซ้อมซ้อม
rhythm rhythm
อ๋อมีโน้ต
มีโน้ตมีโน้ตเออ
พี่สาวน้องบ่าว อันนี้อะไรซ้อมซ้อม
เฮ้ยงั้นขอขอแบบไม่มีมือได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขอแบบไม่มีสมมติมือมือเออค้างไว้เออ
มันจะยากขึ้นนิดนึง พี่สาวน้องบ่าว อ่า มีหน้าแทน พี่บ่าวคิดถึงน้องๆเม็ดใจอย่างแรงเลยนี่ตัว
เออ
น้องตอนท้ายอะไรนะ เฮ้ยถูกแล้วพี่บ้าเป็นสิ่งน้องๆแม็กใจอย่างแรงเลยนี่ตัว
เออ
อ่ะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าร้อนวิชา
ร้อยวิชา
คืออยากพูดไปทุกอย่าง
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะไม่ต่อเนื่องอ่ะพี่บ้าเป็นเอ้ยพี่บ้าเป็นสิ่งน้องๆแม็กใจอย่างแรงเลยนี่ตัว
เออเออ เออ
วันนี้วันนี้พี่อันพาเพลงมาให้น้องๆฟัง
เออ
น้องๆพร้อมฟังกันไหม
เออ มาแนวพูดเร็วมาแนวพูดเร็ว
ว่าคนใต้พูดเร็ว
พูดเร็วแต่พูดเร็วใช่
ใช่ ก็สวัสดีครับไทยครับ
ดีดีดี
เออ แค่ตอนแนะนำตัวก็สนุกขนาดนี้แล้ว คนต่อมาเลยดีกว่า
ของผมนี่ ของของผมอะไรวะ ของของผมนี่เดี๋ยวมามาสั้นๆมา
มาสั่นๆมาสั่นๆเอาสั่นๆบอกเออ
ทำไมมันดูเป็นเหนือวะ มาสั้น
คนเหนือไงคนเหนือ
เออ
ออกเนื่อยๆหน่อย
ๆรักคนหาดใหญ่อย่างแรงนี่
เออ
สวัสดีครับเน็กครับ
เออ สั้นๆแต่จริงใจเรารักคนหาดใหญ่อย่างแรงเออนะฮะต่อมาพี่โตย พี่โตยนี่ซ้อมหนักคนนี้ซ้อมหนักบอกเลย
ครูขอกรุ๊ป ขอกรุ๊ปด้วย
พี่สาวของน้องบ่าว อยู่ในนี้
เออ
คิดถึงใจจะขาดแล้ว
เออ
สวัสดีครับคุณชัยครับ
พูดได้
อันนี้นี่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าใต้อินเตอร์
เออ
ใต้อินเตอร์
เป็นหนุ่มใต้อินเตอร์
เป็นฝรั่งเลย
อ่า
แล้วเน้นท่าเต้นอ่าโอเคโอเคนะฮะพี่เปอร์
เจอหน่อย ครับผม ทุกคนนะครับก่อนผมจะพูดเนี่ย ขำได้นะครับแต่ช่วยกรีดด้วยนะครับ
เออ
พี่สาวครับ หากพี่สาวยังไม่มีใคร
เออ
ให้พี่บ่าวคนนี้ดูแลไหมครับ
เออ อันนี้เน้นเป็นหนุ่มร็อกเป็นหนุ่มร็อก
อันนี้ใต้ค่อยเป็นทางการแล้วใต้ทางการ
ใช่เออ อ่าใช่ใต้ทางใต้ทางตอนบน
ใต้อินเตอร์ใต้อินเตอร์
ได้ใต้อินเตอร์นะฮะพี่เปอร์นะครับน้องลูกเอไป
น้องเบ้ารักพี่นัท
เออ
รักหมดใจเลยนี่ สวัสดีครับผมเอง
เอ รักหมดใจเลยนี่ใช่ไหมพี่เอบอก เออรักหมดใจเลยนะครับต่อมา
พี่สาวของน้องบ่าว วันนี้สุดหล่อคนนี้ขอมีพี่เป็นเจ้าสาวได้บ่
เออ ขอแต่งงานกันไปเลย
แต่ แต่ไม่นะ
ทายแปลกๆนะทายแปลกๆบอมาไงนี่
โอ้
ขอมีพี่เป็นเจ้าสาวได้ไหม
เออ แต่ไดโบไปแล้ว
ไปพ่อมาได้ไง
เออเอาจังที
สวัสดีครับจากทีครับ
มาถึงคนนี้คือบทพิสูจน์หนุ่มแสงทองวิทยาตัวจริง
ผมต้องพูดถูกใช่ไหม
เออ
อ่ามาเขาพี่สาวเขาไปเยอะแต่ผม
เออ
หน่องเศร้าครับ
เออ
หน่องเศร้ากับคนตาย พี่บ่าวกับคนตาย
เออ
พ่อจีบที่ได้ไหม
เขาจริง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
เออ ผีวสุ จริง